ไปเตะเขาแต่ดันหักซะเองนะฮะกราบสวัสดีแฟนหมัดแฟนมวยข้างสังเวียนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นคู่เอกในภาคอินเตอร์นะครับ จบลงได้ไม่สวยเลยนะคู่นี้นะฮะเรื่องราวของมันก็กลายเป็นเหตุการณ์ช็อกโลกนะครับ เมื่ออลาเวอร์ดี รามาซานอฟเนี่ยอดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งต้องเผชิญจุดจบที่เลวร้ายนะครับในอาชีพการงานในการเป็นนักมวยนะครับ ที่ปะทะกับเอเลียสอับเดลาลีไป เกมการแข่งขันนี่ก็ชกกันในกติกามวยไทยนะครับ เป็นรุ่นเฟเธอร์เวทเริ่มต้นอย่างดุเดือดนะฮะก็สาดแข้งแลกกันอย่างเมามันนะฮะแต่ว่ามันจบด้วยเพียงแค่เวลา ยี่สิบเจ็ด วินาทีในยกที่ หนึ่ง เท่านั้นครับ เหตุคือรามาซานอฟเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปเตะขาของอับเดลาลีนะฮะแต่ว่าจังหวะลงพื้นเนี่ยผิดพลาดแทนที่จะเป็นฝ่ายทำลายคู่ต่อสู้ แต่กลายเป็นว่าข้อเท้าของรามาซานอฟเนี่ยผิด บิดผิดรูป การปะทะกันแล้วก็ลงน้ำหนักไปที่เท้า จากในคลิปในรูปนี่ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ กรรมการเนี่ยต้องเข้ายุติการชกทันทีนะครับ เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่ชัดเจนทำให้เอเลียสอับเดลาลีเนี่ยเป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปในที่สุด มาซานอฟก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีครับเพื่อที่จะรักษาอาการขาหัก หรือข้อเท้าบิดผิดรูปนั่นเองฮะ โดยชัยชนะในครั้งนี้อับเดลาลีเนี่ยก็ต้องแลกกันมาด้วยอาการบาดเจ็บหนักของคู่ต่อสู้นะครับ แต่ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับอดีตแชมป์โลกนะฮะอย่างอาลาวดีรามาซานอฟนะครับกลับมาสู้สังเวียนได้อย่างแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งนะฮะทิ้งท้ายนะครับผมมองว่าการที่นักกีฬาเนี่ยต้องได้รับบาดเจ็บสาหัส หรือขาหักข้อเท้าหักตั้งแต่ต้นยกเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ สิ่งนี้ย้ำเตือนทุกคนว่ากีฬามวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งเนี่ยเป็นกีฬาที่มีความเสี่ยงสูงมาก ถึงแม้ว่ามันจะมีจังหวะที่ไม่น่ามีปัญหาอะไรในการเตะธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะ แต่จังหวะในการลงน้ำหนักหรือการปะทะแบบผิดพลาดเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยน่าจะสามารถนำไปสู่อาการที่บาดเจ็บร้ายแรงและหยุดอาชีพไปได้ชั่วคราว หรือเลิกชกไปตลอดชีพเลยก็ว่าได้นะฮะแล้วก็ต้องขอทิ้งท้ายนะครับสำหรับใครที่ต้องการทีเด็ดมวย หรือต้องการฟังภาคมวยมวยหูข้างสนามสามารถปัดขวาแล้วก็ตามมาที่หน้าโปรไฟล์นี้ได้เลยครับ